กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี และหลายคนคงจะรู้นะครับ ว่าถ้ามีผู้กระทำผิดกฎหมายใดๆ และคนคนนั้นยังคงเป็นผู้เยาว์อยู่แล้วก็ ก็จะสามารถเปิดการ์ดฆ่ายังเป็นผู้เยาว์และจะได้รับการลดโทษไปพอสมควรเลย นี่ยังไม่นับรวมการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการที่จะมาช่วยลดโทษอีก และยิ่งมีแบ็คใหญ่ๆ หรือว่ามีเงินหนาๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ แทบจะไม่โดนอะไรเลย พอพอเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรายการ Zhevass บ่นนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า ฆาตกรเด็กนรกส่งมาเกิด ที่โหดเกินกว่าอายุตัวเอง จะมีใครกันบ้าง เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย อันดับ ห้า แดเนียล บาร์ตแลม อายุ สิบสี่ ปี ในคืนวันอีสเตอร์ ปี สองพันสิบเอ็ด ขณะที่แม่ของเขากำลังหลับสบายอยู่บนเตียง แดเนียลก็ได้แอบเข้าไปในห้อง ก่อนที่จะใช้ค้อนทุบแม่ของเขาถึง เจ็ด ครั้ง จนแม่แน่นิ่งไป หลังจากนั้น แดเนียลก็วางแผนอำพรางคดี โดยการนำศพแม่ไปเผา ก่อนที่จะฟอร์มแจ๋วโทรหาตำรวจ และแจ้งว่ามีโจรเข้ามาสังหารแม่ของตน แต่ทางนักสืบก็ได้พบพิรุธบางอย่าง เนื่องจากคำให้การของแดเนียลนั้นมันดูขัดแย้งกันอยู่ จึงมีการไปตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ จนเจอไฟล์แผนการสังหารแม่ของตนเอง แดเนียลไม่มีเหตุจูงใจในการฆ่า แต่แฟนเก่าของผู้ตายให้การว่าแดเนียลชื่นชอบหนังและสื่อที่มีความรุนแรงมาก สุดท้ายเขาถูกพิพากษาให้จำคุกอย่างน้อย สิบหก ปี อันดับ สี่ อลิซา บัสตาเมนเต้ อายุ สิบห้า ปี อลิซาฆาตกรรมอลิซาเบธ โอเทน เด็กสาวเพื่อนบ้านวัย เก้า ขวบ ที่รัฐมิสซูรีในปี สองพันเก้า อลิซาสังหารเหยื่อโดยการปาดคอและแทงด้วยมีด ก่อนจะฝังศพเอาไว้ในหลุมที่เตรียมการเอาไว้ก่อนหน้าในป่า เธอเข้าจู่โจมเหยื่อในขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ไปบ้านของเพื่อนมา จากการสืบสวนพบว่าอลิซามีความผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรง มีชีวิตครอบครัวที่ยากลำบาก และเคยพยายามที่จะฆ่าตัวตายมาแล้ว แม้ว่าจะมีความผิดปกติทางจิต เธอก็ได้รับโทษตัดสินในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง โดยให้จำคุกตลอดชีวิต อลิซากล่าวว่าที่เธอฆาตกรรมอลิซาเบธนั้น เพียงเพราะว่าอยากรู้ความรู้สึกในตอนที่ได้ฆ่าเพียงเท่านั้น แถมยังเขียนลงในไดอารี่ของเธอไว้อีกว่า ฉันเพิ่งฆ่าใครบางคนไปละ ฉันบีบคอมัน ปาดคอ แล้วก็แทงด้วยมีดจนตาย มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเลยล่ะ มันสุดยอดมากเลย อันดับสาม แมรี่เบล อายุ สิบเอ็ด ปี ในปี หนึ่งเก้าหกแปด แมรี่วัย สิบเอ็ด ปี ได้ทำการฆาตกรรมเด็กชายสองคนในเมืองสกอตวูด พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ เด็กชายสองคนมีชื่อว่า มาร์ตินบราวน์ วัย สี่ ขวบ และไบรอันโฮวี วัย สาม ขวบ แมรี่รัดคอของมาร์ตินในบ้านร้างแห่งหนึ่ง และในอีกไม่กี่เดือนต่อมา แมรี่ก็ได้ฆ่ารัดคอไบรอันในรูปแบบเดียวกัน โดยมีความช่วยเหลือจากนอร์มาจอสเบล เด็กสาวทั้งคู่ชำแหละร่างของไบรอันและสลักตัว เอ็ม ไว้ที่ตรงท้องของเขา แมรี่ถูกจำคุกจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จึงได้ถูกปล่อยตัวออกมา พร้อมกับเปลี่ยนชื่อและตัวตนใหม่ทั้งหมด ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แมรี่มักจะพูดถึงการกระทำของตนอย่างไม่ประสงค์จะออกนามว่าการถูกทารุณทางเพศในวัยเด็ก เป็นเหตุที่ทำให้เธอกระทำผิดในครั้งนั้น อันดับสอง พอล เฮนรี่ จินเจอร์ลิกส์ อายุ สิบสอง ปี พอล เฮนรี่ มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมนายฟิลิปเดนเนอร์ พ่อเลี้ยงของเพื่อนเขา โคลันดี้ การฆาตกรรมเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสิบ พอล เฮนรี่ และโคล ทั้งคู่รวมถึงเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่ง วางแผนที่จะหนีไปแอริโซนาด้วยกัน แต่เขารู้ดีว่าพ่อเลี้ยงของเขาจะต้องตามมาจับพวกเขาได้ในที่สุด เขาจึงวางแผนฆ่าพ่อเลี้ยงของตัวเองซะ เขาได้ขอความช่วยเหลือไปยังพอลเฮนรี่และเพื่อนอีกคน แต่เพื่อนอีกคนเกิดอาการขี้ขลาดตาขาวขึ้นมาก่อน จึงไม่ได้มีส่วนร่วมในการวางแผนฆาตกรรมนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม โคลก็ได้กล่อมพอลให้ทำตามแผนของเขาจนสำเร็จ ทั้งคู่รออยู่ที่บ้านของโคลเพื่อที่จะรอให้พ่อเลี้ยงกลับมา และเฮนรี่ก็ยิงสี่นัดเข้าที่กลางอกของเขา ขณะที่เขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พอลเฮนรี่ถูกพิพากษาให้จำคุก สามสิบ ปี และจะได้รับทัณฑ์บนในตอนอายุ สิบแปด ปี ถ้าหากเขาให้ความร่วมมือที่จะเข้ารับโปรแกรมบำบัด โดยประชาชนที่รับรู้ข่าวนี้ต่างก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป หลายๆคนอยากให้พอลเฮนรี่ได้รับการปล่อยตัว เพราะการกระทำของเขาถูกบงการโดยโคล ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าเขาควรจะได้รับโทษในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง อันดับหนึ่ง จอห์น เวเนเบิล และโรเบิร์ต ทอมสัน ทั้งคู่อายุเพียง สิบ ปี จอห์นและโรเบิร์ตเป็นฆาตกรผู้กระทำผิดได้ฉาวโฉ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เจมส์ บลันเกอร์ วัย สาม ขวบ กำลังรอแม่ของเขาอยู่ข้างนอกร้านขายเนื้อ ณ ศูนย์การค้า เจมส์ถูกล่อลวงโดยจอห์นและโรเบิร์ต ในขณะที่แม่ของเขาไม่ทันได้มอง ทั้งคู่ก็พาเจมส์ไปเดินตามคลองเป็นระยะเวลานาน ซึ่งก็มีพยานพบเห็นพวกเขาเป็นจำนวนมากกว่า สี่สิบ คน และทุกคนคิดว่าพวกเขาเป็นพี่ชายของเจมส์จึงไม่ได้คิดอะไร คู่หูฆาตกรลงมือทำร้ายร่างกายและทารุณกรรมทางเพศ พอเสร็จแล้วก็นำร่างของเจมส์ไปวางไว้ตรงรางรถไฟ พร้อมอำพรางศพเอาไว้ด้วยหิน ซึ่งก็ถูกรถไฟทับไปในที่สุด ศพของเจมส์ถูกพบในสองวันถัดมา ทางจอห์นและโรเบิร์ตก็ได้โดดเรียนในเวลาเดียวกันกับตอนที่ทำการฆาตกรรม ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับกล้อง ซี ซี ที วี ของห้างสรรพสินค้าที่ถ่ายติดพวกเขาก่อนที่จะลงมือฆาตกรรม ทั้งคู่ถูกตัดสินโทษแบบผู้ใหญ่และถูกนำไปที่ศูนย์บำบัดในปี สองพันหนึ่ง มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในการปล่อยตัวพวกเขาภายใต้ทัณฑ์บนอันเข้มงวด ส่วนแรงจูงใจในการฆ่าของพวกเขานั้นก็ยังคงเป็นปริศนา ในเวลานั้นต่างมีบุคคลดังมากมาย ยืนยันว่าทั้งคู่น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากหนังที่มีเนื้อหารุนแรง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ฆาตกรเด็กที่โหดสลัด เท่าที่เล่ามาเนี่ย เด็กพวกนี้ต่างก็โหดร้ายทารุณมาก แต่เด็กพวกนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เกิดมาแล้วอยากจะฆ่าใครสักคนหรอก ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะสถานะทางครอบครัว ไม่ก็สิ่งแวดล้อม และก็แรงจูงใจอื่นๆ รวมไปถึงอาการผิดปกติทางจิตอีกด้วย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้